ยังมีความลับนาฬิกาอีกมากมายที่อยากจะบอกต่อนักสะสมหรือใครที่กำลังหานาฬิกาไม่ว่าจะเป็นเรือนแรกหรือนาฬิกาที่สะสมใน 2 3 4 หรือเป็นนาฬิกาเรือนที่100หลายคนอาจจะเก็บนาฬิกาที่มีมูลค่าสูงๆหรือมีเรื่องราวแต่นี่คือนาฬิกาที่มี story และควรค่าในการเก็บครับหลายคนมีคำถามว่าทำไมและอะไรคือ Hulk ครับวันนี้ผมมีคำตอบให้ครับสำหรับนาฬิกา The Hulk นะครับนั่นก็คือฉายาของ Rolex ที่ทั่วโลกนะไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะทั่วโลกให้นิยามของ Rolex Submariner 116610 LV นะครับนั่นคือนาฬิกา Rolex Submariner สีเขียวนะที่ออกมาตอบโจทย์นะครับว่าเปลี่ยนนาฬิกาที่บอกว่าสีแปลกๆหรือ colorful จริงๆให้กลับมานิยมและมีมูลค่ามากจากกระแสที่ใครได้เห็นชัดๆนะครับในนาฬิกาสะสมของ Submariner Kermit ที่เป็นนาฬิกาฉลองครบรอบ 50 ปีในปี 2003 จนถึง 2010 และทำให้ 10 ปีผ่านไปหลังจาก discontinue ไป ราคากลับเท่าตัวถึง 3 เท่าถึง 4 เท่า ราคาสูงสุดในรุ่นหายาก สูงสุดจนถึง 800,000 จนถึง 1 ล้านบาท เลยสะท้อนให้เห็นในรายการในรุ่นปัจจุบันที่มีสีเขียวเช่นกัน และเป็นรุ่น Submariner เหมือนกัน หลายคนก็เลือกนะครับที่จะเก็บเพราะ Submariner สีเขียวมีราคาสูงกว่าสีดำ 100,000 บาท หลายคนก็เลือกเอ๊ะจะเก็บสีดำหรือสีเขียวดี หลายคนก็เลือกสีดำหลายคนก็กระโดดมาเก็บเขียวเลยนะครับเลยบอกว่าทั้งสองอย่างไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดเลย อยู่ที่ว่าคุณชอบสีอะไรมากกว่า เพราะ2รุ่นหลายคนที่ใส่แล้วผมบอกเลยว่า 1 ปี 2 ปีพี่ข้าม step แน่นอน เพราะใส่ซับคนไทยบอกใส่ซับรับซับใส่ซับแล้วปัง แล้วเป็นนาฬิกาที่บอกเลยว่าไม่เคยผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีดำเพราะนาฬิกาเทรนกราฟในการลงทุนหรือการตามหานะขึ้นสูงและเป็นความต้องการที่สุด รวมถึง story ของ Rolex Submariner นะครับเป็นนาฬิกาสปอร์ตเรือนแรกของ Rolex ที่ทำให้โลกทั้งโลกอยากจะใส่นาฬิกาสปอร์ตแบบนี้ครับในปี 1954 คงไม่มีใครกำลังมองหานาฬิกาและมีนาฬิกาในดวงใจ นั่นคือนาฬิกาสปอร์ต Submariner นาฬิกาดำน้ำครับที่ตั้งแต่ 1954 ทำให้นาฬิกา เรือนเหล็กในโค้ดนะครับรหัสในการทำสแตนเลสที่ทนทานที่สุด และมีค่าที่สุดคือโค้ด 904 ที่โรเล็กเลือกมาทำตัวถัง Submariner และระบบดำน้ำเนี่ยสตาร์ตตั้งแต่นะครับ200 เมตร จนปัจจุบันดำน้ำได้ลึกถึง 300 เมตร ซึ่งเป็นเอกลักษณ์และตอกย้ำว่าโรเล็กทน และไม่ต้องมาถามเลยว่านาฬิกาโรเล็กกันน้ำไหมนะครับดังนั้น Submariner เลยสร้างความกระจ่าง 1 เป็นนาฬิกาสปอร์ตที่ผู้ชายใส่ได้ทุกวันไปทุกชุดทุกโอกาส 2 นะครับเป็นนาฬิกาสแตนเลสที่ใส่ได้สบาย แล้วก็ทนอายุยาวนาน 5-60 ปีก็ยังทน 3 นะครับโรเล็กนะฮะก็ฉลองการที่เป็น the best seller ในรุ่น 50 ปีครบรอบของ Submariner ในปี 2003 ก็ออกสีดำขอบเขียวมาแล้วก็ทำนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในรุ่น Kermit 1 พรายน้ำที่เป็น maxi ที่ใหญ่ขึ้นมา 2 นะครับ ก็มีการตอกย้ำเรื่องว่าสีเขียวเนี่ยชัดเจนแล้วว่ามีคนสนใจและทำให้คนได้เห็นถึง color brand พลังของสีเขียวนะครับ จนนะครับในปี 2010 นะครับ Rolex Submariner เนี่ยตอกย้ำจาก 2008 ที่ Rolex ได้guideline บอกนักสะสมว่ากำลังจะมีนาฬิกาสปอร์ตเปลี่ยนโฉมกันใหม่แล้วนะ โดย GMT เข็มเขียวเนี่ยออกมาก่อนเป็น Cerachrom เป็น super case ตามด้วย Submariner เริ่มออกตัวทองก่อนนะ แล้วก็มาออกตัวสปอร์ตที่เป็นสแตนเลสตั้งแต่ปี 2010 นะครับ ดังนั้น 116610 LN กับ 11610 LV นะฮะก็ออกข้อตามมาคือ Submarine Date นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันไหนผมจะมาเจาะลึกระหว่าง Submarine Date กับ No Date กันว่านะประวัติศาสตร์หรือเรื่องราวเราจะเลือกอย่างไร มีคำถามเยอะมากจะเลือก Date หรือ No Date ดี แต่วันนี้สิ่งที่ไม่ต้องเลือกอะไรเลย นั่นคือสีเขียว แล้วก็บอกเลยว่าตอกย้ำนะครับสำหรับการเชียร์หลายคนมาถามว่าน้องโอพี่โอหรือโอพี่จะเก็บ Hulk ดีไหม ผมตอบได้ง่ายเลยครับพี่ว่าพี่ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะ Hulk นะครับเราเห็นราคาที่ขึ้นสูง เพราะว่าหลายคนนะครับคาดการณ์ว่าการถึงรอบนะครับปี 2020 น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของ Submariner ไม่ว่า1นะครับเปลี่ยน caliber นะครับ3135 เป็น 3235 ได้แล้ว 2 น่าจะมีอะไรที่ทำให้ Hulk หรือ Submariner น่าจะสะสมในการอาจจะ minor change ในการเปลี่ยนเครื่อง หรือจะเปลี่ยนไซส์หรือจะอะไรไม่รู้นะครับ หลายคนก็คาดการณ์ไม่มีใครรู้ทั้งนั้น นี่คือเรื่องราวของการ forecast และมีเวลาให้เราได้เลือกตัดสินใจนะจากเดือน 4 postpone เจอสถานการณ์โควิดทำให้นะครับนักสะสมหรือมหกรรมในการเลื่อนไปตอนต้นปีหน้า ดังนั้นเรามีเวลานั่งคิดแต่เราไม่ต้องไตร่ตรองเลยสำหรับใครที่ชอบสิ่งนี้อยู่แล้ว แล้วก็มีนาฬิกา The Hulk เป็นนาฬิกาที่เป็น passion หรือเป็นเป้าหมายในฝัน ถ้าวันนี้คุณพร้อมแล้ว ในราคาที่นะครับใช่ที่สุดก่อนหน้านี้ต้นปีเวลาคนหามากๆ demand ก็จะสูง ตอนนี้กลับมาเป็นราคาที่เป็นนาฬิกาทั่วโลกปกตินะ นั้นไม่ต้องไปกลัวเรื่องของพรีเมียมนี่คือนาฬิการาคาจริงๆ ที่ควรค่าของการเก็บและนี่คือ The Hulk The Hulk สีเขียว หน้าเขียว ขอบเขียวและเซรามิก ไม่มีใครรู้ว่าปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้น แต่วันนี้คุณได้ครอบครอง The Hulk ที่สวยที่สุดครับสำหรับเรือนนี้นะฮะของลูกค้าก็คือ The Hulk ที่ สภาพสวยกล่องใบครบนะครับ ปี 2018 นะ ปี 2018 ประกันเลยอีก 3 ปี แล้วก็ลูกค้าเก็บสวยมากนาฬิกาเดิมๆนะครับนาฬิกาเดิมๆ แล้วก็ ขนแมวเนี่ยแทบจะไม่มีเดิมๆจริงๆนะ สวยข้อครบนะครับ และข้อดีของ Submariner นอกจากดำน้ำได้ลึกแล้ว นั่นคือนักสะสมหลังๆเนี่ยจะชอบ Submariner มาก เพราะเป็น quick นะครับ adjust สายได้ประมาณ 1 นิ้วนะครับ นี่ ฟึบ สามารถสไลด์เก็บได้เลื่อนได้นะครับ ซึ่งเป็น สิ่งที่หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันธรรมดา แต่นี่คืออีกหนึ่งสิ่งนะครับ ที่คนเล่นนาฬิกาชอบ Submariner มากๆ เพราะว่าใส่กระชับใส่ง่ายนะครับ แล้วก็ใส่สวยใส่ได้ทุกวัน รวมถึงตอนนี้นะครับนาฬิกา oversize sport ของผู้ชาย ทำให้นักสะสมที่เป็นผู้หญิง หรือนาฬิกาที่เป็น passion ของผู้หญิงที่เริ่มมาสนใจนาฬิกาเลือกที่จะเก็บนาฬิกาสปอร์ตแบบนี้ครับ เราจะเห็นว่าในดาราไทยคนไทยเนี่ยเยอะมากที่เป็นผู้หญิงจะเลือกฮักในการใส่นะครับ เพราะว่านอกจากเขาได้ study ได้เรียนรู้ได้ศึกษาเรื่องราวของการเลือกนาฬิกาแล้วนะฮะยังมีความลับอีกมากมายที่ผมจะมาเจาะลึกและนี่คือนาฬิกาอีกหนึ่งเรือนที่ The Secret of Watch หรือ 456 รีวิวนะครับได้รับโอกาสจากเจ้าของนาฬิกามาตามหาเจ้าของครับสำหรับใครที่อยากหานาฬิกาที่ดีที่สุดควรค่าในการเก็บครบทุกหลักนะฮะหายากน่าเก็บและอาจจะ discon หรือไม่ discon ผมไม่รู้นะ แต่นี่คือนาฬิกาที่น่าเก็บที่สุดกับประวัติศาสตร์หรือ story ที่ผมบอกไปว่าสีเขียวดีอย่างไร นี่คือนาฬิกาที่น่าเก็บที่สุดอีกหนึ่งเรือนครับกับ Submariner 116610 ขอบคุณเจ้าของนาฬิกานะครับส่วนเรือนนี้เวลาตั้งเวลาจะง่ายมากนะฮะวิธีการใช้ก็คือคลายเม็ดมะยมก่อน มี 3 step เหมือนกัน step แรกนะเป็นการคลายเม็ดมะยม step 2นะครับเป็นการตั้งวันที่ก็จะเป็น quick ข้อควรระวังคืออย่าให้เข็มสั้นอยู่3ทุ่มถึงเที่ยงคืน ให้เราปัดเข็มสั้นมาอยู่ในสมมุติเป็นพาย 4 ชิ้น 1 2 3 ได้ ถ้าเข็มสั้นอยู่ที่นี้ให้เราปัดเข็มสั้นออกมาก่อนนะสมมุติตัวอย่าง สมมติพี่หยิบนาฬิกาขึ้นมาเข็มสั้นอยู่นี้ อย่าเพิ่งตั้งวันที่โดยเด็ดขาด ให้พี่ดึงเข็มนะครับเป็น step ที่ 3 แล้วก็ปัดเข็มสั้นให้อยู่ตรงนี้ แล้วพี่จะไปตั้งเวลาตอนไหนก็ได้สมมุติตอนนี้วันที่10 16 หมุนได้เลย เห็นไหมข้อดีของ Submariner นะครับก็สามารถ Quick Adjust ตั้งวันที่ได้รวดเร็วกว่า GMT นั่นเอง เสร็จแล้วสมมุติบ่าย2ปึ้ง เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ Submariner เนี่ยนะครับ ถ้าเราดูดีๆนะ ขอบจะเหมือนมีโช้คนิดนึงตรง Cerachrom นะ จะมีเด้ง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 แล้วก็หมุนซ้ายได้อย่างเดียวแต่ทีจะหมุนได้สองข้างนะครับ และนี่คือเรื่องราวนะครับของนาฬิกาที่น่าเก็บที่สุดกับเรื่องราวของ 116610 LV ครับ Rolex The Hulk สีเขียว พลังสีเขียวไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณเจ้าของ และขอบคุณเจ้าของคนต่อไปฮะในการเรือนนี้อาจเป็นคุณครับ ขอบคุณครับ